ครับ วันนี้เฮามาเล่าค่าวสี่บทฮ่ำนางจมของต้านพญาพรหมกั๋นต่อนะครับ ก็บทตี้ 1 ก็ได้ไปยาว 22 ต๋อนนั้นนะครับ วันนี้มาเถิงต๋อนตี้ 23 แล้วนะ โอ้ เมินนักแกละ จ่มเมินนักแกละ <laughs> เฮาลองไปก่อนนะครับ ครับ อันก่อนไปค่าวต่อ เฮาก็กอยลักษณะของก๋านเขียนค่าวของเปิ้นก่อนนะครับ หันก่อ ค่าวพญาพรหมเนี่ยเปิ้นก็ อันเอาฉันทลักษณ์ค่าวมาจากค่าวหงส์หินนะโลกครับ หันก่อ ก็มันก็คล้ายๆ กั๋นนะ เพียงแต่อันปรับปรุงขึ้นแหม หื้อมันดีแหมน้อย อาจารย์นะ ก็มันก็จะม่วนขึ้นนะ โอเคนะครับ หลักก๋านของตี้มันมาจากค่าวหงส์หินก็คือเจ็ดตั๋วเตียว สามตั๋วเหลียว บาทหลังบาทหน้านะ หันก่อ มันก็จะทำหื้อวรรคตี้ 1 นะ และวรรคตี้ 3 เนี่ย หันก่อ มันจะมีสามกำเป๋นส่วนใหญ่นะครับ หันก่อ หันก่อ เนี่ย สามกำ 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 หันก่อ ยกเว้นถ้าอธิบายความบ่ชัด เปิ้นก็อนุโลมหื้อเป๋นสี่ได้ แม่น หันก่อ บ่กึ๊ดองอ้อม ก็เก็บเอามา อย่างเงี้ยนะครับ หันก่อ มันก็คล้ายๆ กลอนแปดตลาดในภาคกลางนะครับ เปิ้นบอกว่าบาทนึ่งมันมีแปดกำ ถ้ามันอธิบายความบ่ชัด เปิ้นก็อนุโลมหื้อเป๋นเก้าได้ โอเคนะครับ มันก็คล้ายๆ กั๋นนะครับ หันก่อ เฮามาดูไอ้ฉันทลักษณ์เลยนะครับ เจ็ดตั๋วเตียว สามตั๋วเหลียวนี่อู้กั๋นบ่อยนะ โอเคนะครับ ปกติแล้วอันค่าวโบราณนะ หันก่อ เปิ้นจะมีนึ่งบท เปิ้นจะมีอยู่สามบาทนะครับ หันก่อ บาท 1 บาท 2 บาท 3 หันก่อ <laughs> ยกเว้นเปิ้นเอาบาท 1 กับบาท 2 นี่ไปยุบรวมกั๋นเนี่ย มันก็เลยก๋ายเหลือสองบาทนะครับ หันก่อ ก็เหมือนนะ ตี้มันเศษอันบาทตี้ 3 นี่มา <laughs> อยู่บาทนึ่งนะ หันก่อ เนี่ย โอเคนะครับ หันก่อ <laughs> ถ้าหันจะฮู้ว่าเป๋นบาทไหน เป๋นบาทไหนได้ก็เฮาก็ดูกำต๊ายนี่แหละ หันก่อ กำต๊ายของบาทนี้พร้อมนะ เสียงตรี หันก่อ เสียงตรีก็เป๋นบาทตี้ 3 หันก่อ อันนี้ลอ อันนี้ปัน เสียงสามัญ โอเคนะ เสียงสามัญนี่เป๋นบาทตี้ 1 <laughs> อันนี้ลอ อันนี้ได้ ได้เสียงโทพิเศษ โทเมือง ได้เป๋นบาทก้อม ค่าวก้อม บาทตี้ 2 นะครับ หันก่อ อันนี้ลอ อันนี้ยักษ์ เสียงตรีสั้นตรีต๋าย อันนี้เสียงตรีสั้น ตรีต๋าย ตรียาวก็ได้ สั้นก็ได้ มันก็เป๋นบาทตี้ 3 นะครับ หันก่อนะ ต้านดูอันต๊ายบาทนี่ก็ปอแล้วครับ มันก็จะเป๋นฮู้แล้วว่าเป๋นบาท 1 บาท 2 บาท 3 นะครับ หันก่อ โอเคนะครับ ครับ อันค่าวปกติแล้วมันมีสาม นึ่งบทมันมีอยู่ 3 บาทนะครับ 1 บาทมันมีอยู่สี่วรรคนะครับ หันก่อ <laughs> กำต๊ายของแต่ละวรรค แต่ละวรรคอะ เปิ้นก๋ำหนดมาแล้วนะครับ ตั้งแต่ค่าวหงส์อินทร์ ค่าวโบราณปู้นแล้วนะครับ หันก่อครับ ก็ต้านพญาพรหมก็มาแบบบ่ผิดเพี้ยนนะครับ โอเคนะครับ เฮามาดูเลยนะครับ หันก่อ เริ่มบาทตี้ 3 ก่อนนะวันนี้นะ หันก่อ วรรคตี้ 1 ของบาทตี้ 3 เนี่ย หันก่อ เปิ้นบอกว่าลงด้วยเสียงสามัญก็ได้ จัตวาก็ได้ ผี ผีเป๋นเสียงจัตวานะครับ หันก่อ ผี เป๋นเสียงจัตวานะครับ วรรคตี้ 2 นี่ลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมือง อ้าง อ้างนะครับ หันก่อ โทพิเศษโทเมืองอะ มันมีตี้เดียวในโลกนะครับ <laughs> โทพิเศษโทเมืองของไตยวนนะครับ ของไตยวน จาวไตยวน บ่ว่าเจียงแสน เจียงใหม่ สระบุรี สีคิ้ว ราชบุรี โอ้โห เหมือนกั๋นหมดอะครับ อ้าง <laughs> สั้น เหมือนกั๋นหมดอะครับ เหมือนกั๋นหมดอะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือเสียงโทพิเศษโทเมืองนะครับ แล้วต่อไป อันวรรคตี้ 3 นี่เปิ้นบอกว่าลงด้วยเสียงสามัญครับ โอเคนะ มา เป๋นเสียงสามัญ <laughs> อันวรรคตี้ 4 นี่ลงด้วยเสียงตรีครับ พร้อม เป๋นเสียงตรี นะ ได้ไป 1 บาทเลยมา อันนี้บาทตี้ 3 นะครับ ฉันทลักษณ์นะครับ ฉันทลักษณ์ <laughs> เอาละ ต่อไปบาทตี้ 1 นะครับ อันบาทตี้ 1 เนี่ย มันก็เหมือนวรรคตี้ 1 บาทตี้ 3 นะ วรรคตี้ 1 บาทตี้ 1 เนี่ย ลงด้วยเสียงสามัญก็ได้ จัตวาก็ได้ หมิน ทมิฬ เป๋นอันเสียงจัตวาครับ หันก่อ เสียงจัตวานะ หมิน หมิน ทมิฬ วรรคตี้ 2 นี่ลงด้วยเสียงตรีครับ จ๊อม จ๊อมนะครับ สั้นก็ได้ ยาวก็ได้ จ๊อมนะครับ หันก่อ โอเคนะครับ วรรคตี้ 3 นี่ลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมือง อ้อม อ้อมนะครับ โอเคนะครับ วรรคตี้ 4 นี่ลงด้วยเสียงสามัญ ปันนะครับ ปัน ใช่ไหม แต่พิเศษอยู่หน้อยนะ อันของต้านพญาพรหมสองตั๋วสุดท้ายของอันบาทตี้ 1 เนี่ย เปิ้นจะมีสองเสียงเต้าอั้นนะครับ ไอ้กำว่าปงเนี่ย เนี่ย ก็ไอ้ตั๋วหน้าของปันเนี่ย ตั๋วรองสุดท้ายเนี่ย เปิ้นจะมีเสียงจัตวาและอันสามัญเต้านั้นนะครับ หันก่อ เนี่ย หันก่อ เหมือนกับอัน เนี่ย ต๊ายวรรคตี้ 1 และวรรคตี้ 2 วรรคตี้ 1 ของบาทตี้ 1 ตี้ 3 เนี่ย เหมือนกั๋นนะ ลงเสียงสามัญหรือจัตวาเต้านั้นนะครับ มันก็จะสามัญ สามัญ จัตวา สามัญเต้าอั้นเนี่ย ก็สองกำอันสุดท้ายของต้านของพญาพรหมนะครับ <laughs> ครับ บอกหื้อฮู้ตวยนะครับ ต่อไปนะครับ เป๋นบาทก้อม ค่าวก้อมนะ สาวฮับเจ๊า กิ๋นข้าวหมากก๋อง บ่าวเตียวกอง กิ๋นจิ๊กไก่ต้ม กิ๋นจิ๊กไก่น้อยนะครับ สาวฮับเจ๊า เสียงตรียาวครับ หันก่อ ปี้กับน้อง น้องเสียงตรียาว หันก่อ เสียงตรียาวนะครับ น้องนะครับ วรรคตี้สองนี่ลงด้วยเสียงจัตวาครับ หันก่อ อันกั๋น เออ กั๋น เป๋นเสียงจัตวานะครับ หันก่อ เนี่ย มันเปิ้นหื้อฉันทลักษณ์มาอย่างอี้ตั้งแต่โบราณนะ อันวรรคตี้สามนี่ลงด้วยเสียงสามัญครับ ปัน เออ ปัน โอเคนะครับ วรรคตี้สี่ลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมือง ได้ ได้ไปสามบาทเลยไหม อันนี้แถมเมื่อบาทนะ อันบาทตี้สามเนี่ย เอาไปดูนะครับ หันก่อ วรรคตี้นึ่ง วรรคตี้นึ่งของบาทตี้สามเนี่ย หันก่อ ลงเสียงสามัญก็ได้ จัตวาก็ได้ ใผ เออ หันก่อ ใผ ได้สองเสียงนะครับ หันก่อ อันบนปู้นลอ อันบนมันผี หันก่อ หันก่อ จัตวาเหมือนกั๋น หันก่อ อันต่อไปวรรคตี้สองครับ วรรคตี้สอง วรรคตี้สองนี่ลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมือง ใก้ ไม่ใช่ใกล้นะครับ ใก้ บ่ต้องไปลั่นลิ้นนะครับ ใก้ ใก้ หันก่อ อันนี้อ้าง หันก่อ ใก้อ้าง ใก้อ้าง <laughs> เสียงโทพิเศษโทเมืองมันเป๋นอย่างนี้ครับ อันต่อไปวรรคตี้สามลงด้วยเสียงสามัญครับ อาธรรม อาธรรม อาธรรมนะครับ หันก่อ เสียงสามัญครับ อาธรรม อันบนปู้นลอ อันบนปู้นอะหยังเนี่ย มา เออ เสียงสามัญหันก่อ อันนี้ธรรม เสียงสามัญหันก่อ เปิ้นมีฉันทลักษณ์ของเปิ้นนะครับ อันวรรคตี้สี่นี่ลงด้วยเสียงตรีครับ ยักษ์ เออ ยักษ์ เสียงตรีสั้นตรีต๋าย อันบนเนาะ อันนั้นพร้อม เสียงตรียาว หันก่อ ยาวก็ได้สั้นก็ได้นะ เสียงตรีนะ หันก่อ ได้อะไร หันก่อ อันนี้คือฉันทลักษณ์นะครับ หันก่อ ฉันทลักษณ์ตี้หมายสีชมพูไว้เนี่ย อันนี้คือฉันทลักษณ์ค่าวนะครับ หันก่อ มันเป๋นค่าวหงส์หินนะครับ เออ หันก่อ มันก็มาจากค่าวอัน <laughs> ค่าว อันนี้มันค่าวสี่บท เท่าๆ ตี้พวกเขาเอามาจากค่าวหงส์หินนั่นละ <laughs> โอเคนะครับ ต้านฮู้แล้วนะ ฉันทลักษณ์นะ แล้วก็ต้านฮู้ก็ว่าเปิ้นนั้นฮ้องว่าค่าวเนี่ยเพราะเหตุใดสันใดนะครับ โอเคครับ เปิ้นจะเอาอี้นะครับ กำต๊ายของแต่ละบาทแต่ละบาทเนี่ย ไปโยงกับอันต๊ายวรรคตี้สองของบาทต่อไปนั่นแหละ กำต๊ายของแต่ละบาทอะ โยงเข้าไปนะ โยงเข้าไปนะ โยงไปเรื่อยๆ ให้มันยาว มันเจื้อค่าวไปเลยนะ หันก่อ หันก่อ กำต๊ายของอันบาทตี้สามเนี่ย พร้อม เปิ้นก็มาก้องกับจ๊อม เออ ต๊ายวรรคตี้สองของบาทตี้นึ่งเนี่ย หันก่อ ก็สัมผัสกั๋นนะ ก้องกั๋นนะ สัมผัสสระนะ สระอ้อม สระอ้อม <laughs> กำต๊ายของอันบาทตี้นึ่งเนี่ย ปันนะ ปันนะ เปิ้นก็มาก้องกับกั๋น เออ ต๊ายวรรคตี้สองของบาทก้อม ค่าวก้อมเนี่ย บาทตี้สองเนี่ย หันก่อ กั๋น หันก่อ กั๋นกับปัน หันก่อ คนละเสียงนะครับ หันก่อ ไอ้ปันมันเสียงสามัญ ไอ้กั๋นมันเสียงจัตวา โอเคนะครับ กำต๊ายของบาทตี้สองเนี่ย ได้ เปิ้นก็มาก้องกับใก้ ต๊ายวรรคตี้สองของบาทตี้สามเนี่ย หันก่อ ใก้ ได้ สระไอ ได้ ได้ โอเคนะครับ มันก็จะก้องอี้ไปเรื่อยๆ นะครับ หื้อมันยาวเหมือนเจื้อกค่าวไปเลยนะครับ หันก่อ อันเมินๆ ไป อันเจื้อกเปิ้นบ่ฮ้องแล้ว เปิ้นฮ้องค่าวบ่ได้นะครับ วันนี้นะ ก็เลยก๋ายเป๋นค่าวนะครับ <laughs> เอาละ ละ ละ ต้านฮู้แล้วนะครับ ระหว่างบาทเนี่ยเปิ้นจะเอาสระไปก้องกั๋นนะครับ อันนี้เนี่ยระหว่างวรรคอันเนี้ยได้กั๋นครับ <laughs> ครับ เฮาอู้เป๋นกู้เป๋นกู้ไปนะครับ วรรคตี้ 1 วรรคตี้ 1 วรรคตี้ 2 นะ กู้ตี้ 1 นะครับ วรรคตี้ 2 วรรคตี้ 3 กู้ตี้ 2 นะครับ วรรคตี้ 3 วรรคตี้ 4 กู้ตี้ 3 นะครับ โอเคนะ เอากู้ตี้ 1 ก่อนนะครับ วรรคตี้ 1 วรรคตี้ 2 นะครับ เฮามาอู้เถิงอันค่าวหงส์หินก่อนนะครับ ไอ้วรรคตี้ 1 วรรคตี้ 2 เนี่ย เปิ้นจะเน้นอันก๋านสัมผัสแบบอันเนื้อเรื่องเป๋นส่วนใหญ่ไปก่อนนะครับ เปิ้นบ่ได้สนใจ๋อันเรื่องเอาสระไปก้องกั๋นนะครับ หันก่อ อันนี้คือค่าวเนี่ย แต่ถ้าสมมุติว่ามันสัมผัสสระกั๋นได้ก็ดีนะ ก็ดี ดี หันก่อ อันนี้คือลักษณะของค่าวหงส์หินนะครับ แต่ของค่าวพญาพรหมนั้นเปิ้นจะเน้นหื้อน้อยนะครับ เน้นหื้อมันสัมผัสสระหื้อนักๆ ขึ้นนะครับ นักๆ ขึ้นน่ะ บางครั้งก็หาบ่ได้ เปิ้นก็สัมผัสแบบค่าวหงส์หินไปพ่อง เยียะ เฮาลองมาไล่ดูนะครับ หันก่อ คนอับผี บ่ดี นี่สระอี สระอีมา สัมผัสสระได้นะครับ หันก่อ โอเคนะครับ เปิ้นจะเน้นหน้อยนะ ก็เน้นหน้อยนะครับ หันก่อ อันนี้ลอ ใจ๋ทมิฬ หมิ่น หมิ่นกับหมิ่น หันก่อ สระอิน สระอิน หันก่อ <laughs> อันนี้หันก่อ หมิ่นสั้นกีดก๊อม หันก่อ เปิ้นก็จะเน้นหื้อมันสัมผัสหน้อยนะครับ แต่บางครั้งเปิ้นก็บ่สัมผัสนะครับ มันหาบ่ได้ก็บ่เป๋นนะ เป๋นหยังนะครับ หันก่อ อันเนี้ยปี้กับน้องฮ่วมต๊อง น้องกับต๊อง หันก่อ น้องกับต๊อง หันก่อ โอเคนะครับ เปิ้นก็พยายามใส่หื้อมันนักหน่อย ถ้ามันบ่ได้ก็บ่เป๋นหยังนะครับ หันก่อ บ่ฮู้จักใผ ปี้ไก่น้อง ปี้ไก่น้องไก่ โอเคนะ มา อันนี้ก็ได้ หันก่อ วันนี้สี่กู้นะครับ สี่กู้สระสัมผัสกั๋นหมดนะ โอเคนะครับ มา โอเคนะครับ ก็อันนี้คือลักษณะของท่านพญาพรหม อันต่อไปนะครับ ต่อไปวรรคตี้ 2 และวรรคตี้ 3 นะครับ อันวรรคตี้ 2 และวรรคตี้ 3 ของแต่ละบาทเนี่ย เฮามาอู้เถิงอันบาทตี้ 3 นี่ก่อน หันก่อ ปกติแล้ววรรคตี้ 3 เนี่ยจะต้องทำหน้าตี้เป๋นสามตั๋วเหลียวนะครับ หันก่อ หันก่อ อันพอดีอันนี้เป๋นสี่ หันก่อ เจ็ดตั๋วเตียวแล้วก็สามตั๋วเหลียวนะครับ วรรคตี้ 3 เนี่ย มันอันตะกำต๊าย อันวรรคตี้ 3 นี่จะต้องเหลียวไปหาอันวรรคตี้ 2 นี่เสมอนะ หันก่อ เหลียวหา อันนี้มาเหลียวมาหาอ้าง อันนี้เปิ้นบอกว่าอัน เหลียวแบบอันเลือนๆ <laughs> เหลียวแบบเลือนๆ มันสระอาเหมือนกั๋นนะครับ หันก่อ อันนี้อา อา มันถ้าใส่งองู อ้าง หันก่อ อันนี้มันถ้าใส่งองูก็มัง มั่ง มัง หันก่อ โอเคนะครับ สระอาเหมือนกั๋นนะครับ มันเป๋นก๋านสัมผัสเลือน บ่าเดี่ยวก็ถือว่าบ่สัมผัสกั๋นแล้วนะครับ หันก่อ แต่ไอ้วรรคตี้ 2 วรรคตี้ 3 ของบาทตี้ 3 เนี่ย เปิ้นก็สามารถเหลียวได้แบบอันเนื้อเรื่องก็ได้นะครับ หันก่อ เอากำว่าเอาเหลียว เหลียวไปก็ยังได้ หันก่อ มันเป๋นเสียงสามัญอะ ก็แล้วแต่จะแต่งนะครับ หันก่อ ก็เหลียวได้สองแบบนะ เหลียวแบบเนื้อเรื่องก็คือเอา เนี่ย <laughs> อันนี้เหลียวแบบอันสระแบบอันเลือนๆ สัมผัสแบบเลือนๆ <laughs> โอเคนะครับ <coughs> โทษที อันต่อไปนะครับ วรรคตี้ 2 วรรคตี้ 3 ของบาทตี้ 1 เนี่ยละครับ หันก่อ อันนี้ก็ใจ๊หลักก๋านเดียวกั๋น อันแบบอันวรรคตี้ 2 วรรคตี้ 3 ของบาทตี้ 3 อะ จะเหลียวแบบสระก็ได้ เหลียวแบบเนื้อเรื่องก็ได้ หันก่อ พอดี อ้อมเหลียวมาหาจ้อม อันนี้สามารถเหลียวสระได้ หันก่อ <laughs> อ่วงอ้อม หันก่อ อ่วงอ้อม เหลียวมาหาจ้อม หันก่อ โอเคแล้วครับ อันนี้ก็เหลียวได้สองแบบนะ จะเป๋นสระอื่นก็ได้นะครับ หันก่อ แต่ลงเสียงโทพิเศษนะครับ <laughs> ต๊ายวรรคตี้ 1 ต๊ายวรรคตี้ 3 ของบาทตี้ 1 เนี่ย โอเคนะครับ เอาลงเสียงโทพิเศษนะครับ หันก่อ อ่ะ ต่อไปวรรคตี้ 2 และวรรคตี้ 3 ของบาทก้อม ค่าวก้อมเนี่ย สาวรับเจ๊าอี่เข้ามากองเบา เตียวกองกี่จิ๊กกะต้มกี่จิ๊กกะน้อยนะ ไอ้กองเหลียวมาหากองเนี่ย หันก่อ สามตั๋วเหลียว หันก่อ เปิ้น อันนี้เปิ้นเน้นนะครับ วรรคตี้ 3 เน้นหื้อมันเหลียวไปแบบสระนะครับ มาหาอันต๊ายวรรคตี้ 2 เนี่ย หันก่อ ปันเหลียวมาหากั๋น หันก่อ ปันเหลียวมาหากั๋น ไอ้กองเหลียวมาหากอง หันก่อ มันเหลียว เน้น เน้น พยายามเน้นน่ะ แต่มันเน้นน่ะไม่ใช่บังคับนะครับ <laughs> มันมีข้อยกเว้นอยู่นะครับ มันมีข้อยกเว้นว่าถ้าสมมติว่าอัน ไอ้กำว่าปันอย่างเงี้ย มันก๋ายเป๋นเสียงอันจัตวา เป๋นปั๋นหรือปั้น <laughs> เป๋นปั้น เอาละ หันก่อ มันอยู่ตะนิ่มได้ละ เพราะว่าอันต๊ายวรรคตี้ 3 อันของบาทก้อมเนี่ย เปิ้นก๋ำหนดว่าเป๋นเสียงสามัญนะครับ <laughs> จะเอาปั๋น ปั้น ปั้นน่ะไปไว้ตางหน้าปู๊น หันก่อ แล้วก็เอากำใดก็ได้ตี้มันเป๋นอันเสียงสามัญน่ะ ลงต๊ายวรรคอันตี้ 3 เนี่ย หันก่อ แล้วก็แต่งหื้อมันเป๋นหัวเฮือโยง หันก่อนะครับ โอ้ ฮู้เรื่องกั๋นนะครับ หันก่อ โอเคแล้วครับ อันต่อไปอันวรรคตี้ 2 วรรคตี้ 3 ของบาท 3 เนี่ย มันก็เหมือนอันบนเนี่ย วรรคตี้ 2 วรรคตี้ 3 จะเหลียวแบบสระก็ได้ เหลียวแบบอันเนื้อเรื่องก็ได้ หันก่อ ทำ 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 เหลียวมาหาใก้ <laughs> ใจ๋ อันนี้ใจ๊หัวเฮือโยงอะ หัวโยง เอาสระไอ สระไอมาไว้ตางหน้าเนี่ย โอเคนะ แต่เถิงบ่มีสระไอ สระไอก็เอาอันเหลียวแบบอันได้สองแบบนะครับ จะเหลียวแบบสระก็ได้ เหลียวแบบเนื้อเรื่องก็ได้นะครับ โอเคนะครับ อันต่อไปนะครับ วรรคตี้ 3 และวรรคตี้ 4 นะครับ ของแต่ละบาทเนี่ย หันก่อ อันวรรคตี้ 3 และวรรคตี้ 4 ของอันบาทตี้ 1 และบาทตี้ 3 เนี่ย หันก่อ บาทตี้ 1 และบาทตี้ 3 เนี่ย หันก่อ เปิ้นเมื่อ 100 ปี๋ตี้แล้วเปิ้นถือว่าเป๋นวรรคเดียวกั๋นนะครับ สมัยโฮงพิมพ์ป้อเลี้ยงเมืองใจ๋น่ะ เปิ้นถือว่าอันสองตั๋วหลังเนี่ย สองตั๋วหลังเนี่ย อาจจะไปสัมผัสกับสามตั๋วหน้าหรือสี่ตั๋วหน้าเนี่ย ด้วยสระหรืออักษร โอเคนะ หันก่อ อย่างเช่นอันนี้นะ หันก่อ เก็บ ก็เก็บเอามาแล้วก็ว่าพร้อมเนี่ย หันก่อ ว่าพร้อม หันยังครับ หันว่าพร้อม หันก่อ มากับว่าเนี่ยมันสระอา สระอาตึงกู้ หันก่อ เนี่ย จั๊นเจิงของต้านพญาพรหมเนี่ยมันม่วนนะครับ นะ ค่าวถ้ามันเป๋นอี้มันม่วนนะครับ เก็บเอามาว่าพร้อมเนี่ย มันสระอา สระอา มันเติงหากั๋นนะ มันเติงหากั๋นนะ ว่าพร้อม หันก่อ แล้วก็เป๋นเอกส่งเลย หันก่อ เวลา <coughs> เนี่ยว่า <coughs> โทษที ตี้เป๋นเหตุผลตี้ว่าอันเมื่อ 100 ปี๋ตี้แล้วเปิ้นถือว่าเป๋นวรรคเดียวกั๋นนะ โอเคนะครับ ปัจจุบันนี้เปิ้นได้แยกกั๋นแล้วนะครับ ว่าเป๋นสองวรรค สองวรรคเนี่ยนะครับ อันท้ายวรรคตี้ 3 วรรคต๊ายของอันบาทตี้ 3 บาทตี้ 1 เนี่ย เปิ้นแยกเป๋นสองวรรคเนี่ยนะ เพราะว่าอันต๊ายวรรคตี้ 3 ของบาทตี้ 3 เนี่ย มันเปิ้นลงด้วยเสียงสามัญนะครับ หันก่อเนี่ย เปิ้นก๋ำหนดเสียงของเปิ้นนะ เปิ้นมีฉันทลักษณ์ของเปิ้นนะครับ นะ ต๊ายของอันวรรคตี้ 3 ของบาทตี้ 1 เนี่ย มันมีฉันทลักษณ์ของเปิ้น มันโทพิเศษโทเมืองแล้วครับ หันก่อ อ้อม <laughs> โอเคนะครับ โอเคนะครับ หันก่อ ปัจจุบันนี้ก็แยกกั๋นไป มันก็จะทำหื้ออันแต่ละบาทแต่ละบาทมันจะมีอยู่สี่วรรค สี่วรรคหมดครับ โอเคนะครับ อันต่อไปวรรคตี้ 3 และวรรคตี้ 4 ของบาทก้อมนี่แหละครับ บาทก้อมเนี่ย หันก่อ อันนี้ก็ใจ๊หลักก๋านเดียวกับตังวรรค 1 วรรค 2 ตังหน้าเนี่ย เน้นอันหื้อมันสัมผัสหื้อน้อยก็ดี โอเคนะครับ หันก่อ ถ้ามันสัมผัสบ่ได้ก็บ่เป๋นหยัง ปัน สัมผัสกับหัน เนี่ย เขาหัน เนี่ย ปันกับหัน โอเค ได้มา ก็เน้นหื้อน้อยนะครับ เน้นหื้อน้อย เหมือนตังหน้าเนี่ย โอเค เหมือนวรรคตี้ 1 วรรค 2 เนี่ย เอาละ ต้านหันแล้วนะครับ ก๋านสัมผัสนอก สัมผัสใน สัมผัสระหว่างบาท ระหว่างวรรค อย่างใดก็จี้ผ่อหมดแล้วนะครับ หันก่อ แต่ก็ยังว่านะ ค่าวพญาพรหมเปิ้นก็ยังใจ๊หลักก๋านเน้นค่าวแบบค่าวหงส์หินนะครับ เปิ้นจะเน้นอยู่แหมสามสี่อย่างนะครับ เพื่อหื้อมันค่าวมันมื่นลื่นไหลนะ พญาพรหมเปิ้นก็เอามาใจ๊ตวยนะครับ ก็คืออันแรกก็คือเอกส่งนะครับ เอกส่ง <laughs> เอกส่งนี่เปิ้นก็คือว่าอย่างอี้นะครับ เปิ้นหันอันเสียงตรีอยู่ตี้ไหนบ่ได้ เสียงโทพิเศษโทเมืองอยู่ตี้ไหนบ่ได้มา เปิ้นจะพยายามหาเอกส่งเข้าไปใส่นะครับ หันก่อ เอกส่ง อันเอกส่งนั้นมันมีอยู่สี่แบบนะครับ ก็คือไม้เอกเสียงเอกนะครับ แล้วก็ไม้เอกเสียงโทนะครับ แล้วก็เสียงเอกนะครับ แล้วก็เสียงโทนะครับ หันก่อ โอเคนะครับ เดี๋ยวเฮาไปไล่ก่อยนะครับ อันตี้สองนะครับ คือกำตี้มันเป๋นอันอักษรตั๋วเดียว อันอักษรตั๋วเดียวมันติดกั๋นนะ หันก่อ ก็คืออันอักษรกู้นะ เนี่ย อย่างเช่น ก็เก็บเนี่ย ก็เก็บ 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 ปงปัน ปงปัน หันก่อ อ่วงอ้อม อย่างเงี้ยนะ มีนักๆ ก็ใส่นักๆ ก็แปงปัน เนี่ย โอเคนะครับ หันก่อ อันนี้คืออักษรกู้ อันตี้สามก็คือกำตี้มันเป๋นสระตั๋วเดียวนะ หันก่อ อันกู้ สระกู้ หันก่อ ถ้ามีว่า ถ้ามีก็อย่าใส่นักๆ นะครับ ถ้าพยายามใส่มันนักๆ อักษรกู้นะครับ หันก่อ อันตี้สาม อันตี้สี่นั่นก็คือกำตี้มันเป๋นอันกำซ้ำม่วนนะครับ ซ้ำม่วน อย่างเช่น ไปปู๊น ไปเพ่ ก็ตะวาก็ยังหันอยู่นะครับ พญาพรหมเปิ้นก็หันอยู่นะครับ วันนี้มันช่วงนี้มันบ่มีมาแล้ว อัน <laughs> ถ้าหันก็จะบอกหื้อนะครับ หันก่อ หันก่อ อย่างเช่น ไปปู๊น ไปเพ่ มันซ้ำแล้วมันม่วนนะครับ หันก่อ ครับ เฮามาไล่กอยนะครับ หันก่อ คนอัปผี บ่ดีจ๋าอ้าง อ้าง มันเสียงโทพิเศษ หันก่อ อ้าง จ๋ามันเสียงจัตวา ดีเสียงสามัญเนี่ย เปิ้นเอาบ่มาส่งตังหน้าไปก็ได้ บ่ เอาบ่มาส่งตังหน้าไป หันก่อ หันก่อ ส่งอ้าง เอาบ่มาส่งไก๋ๆ ไปก็ได้นะ บ่ดีจ๋าอ้าง หันก่อ เก็บเอามา ก็เก็บเอามา ว่าพร้อม พร้อม มันอัน ก็เก็บนี่มันเป๋น ก ก นะครับ เนี่ย ก ก นะครับ <laughs> อักษรกู้นะ หันก่อ แล้วก็ว่าพร้อมเนี่ย ว่ามันเป๋นเสียงโทนะครับ ส่งพร้อมเนี่ย ไม้เอกเสียงเอก อันนี้ไม้เอกเสียงโทนะครับ เนี่ย ไม้เอกเสียงโท อันนี้ไม้เอกเสียงเอกเนี่ย บ่ หันก่อ ไม้เอกเสียงโท ส่งพร้อม หันก่อ ได้ไปหลายแบบเลยนะ หันก่อ อันต่อไป ใจ๋ทมิฬ หมิ่นสั้น สั้นนะ แม่ สั้นเนี่ยมันเสียงโทพิเศษนะครับ หันก่อ สั้นเนี่ยมันเป๋นเสียงโทพิเศษ โทเมืองนะครับ หันก่อ หมิ่นเนี่ยมันเป๋นไม้เอกเสียงเอกนะครับ หมิ่นส่งสั้น <laughs> อันจ๊อมเนี่ยเป๋นเสียงตรี หันก่อ กีดเนี่ยมันเป๋นเสียงเอกนะครับ กีดจ๊อม กีดส่งจ๊อม หมิ่นส่งสั้น หันก่อ โอเคนะครับ อันนี้แม้กระทั่งกึ๊ดนะ อยู่ตั๋วตี้สองเนี่ย หันก่อ เปิ้นก็เอาบ่เนี่ย บ่กึ๊ด นั่นๆ หันก่อ แม้กระทั่งกึ๊ดอยู่ตี้นี่นะ หันก่อ อันนี้กึ๊ดเนี่ย กึ๊ดนะ มันเป๋นเสียงตรีนะ กึ๊ด เสียงตรีสั้นตรีต๋ายนะ หันก่อ กึ๊ด หันก่อ เปิ้นก็เอาบ่เนี่ย บ่ส่งกึ๊ด <laughs> นะ บ่ส่งกึ๊ด แล้วก็อ่วงไง อ่วงมันเสียงเอกนะครับ เอกส่งอ้อม <laughs> หันก่อ เอกส่ง หันก่อ เอกตึงกู้ หันก่อ บ่กึ๊ด แล้วก็อ่วงอ้อม หันก่อ ส่งตึงกู้ แถมบ่ปอเป๋น อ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  แถมอักษรกู้ แถมก็ได้ หันก่อ ต่อไปอันสุดท้ายก็ปงปัน หันก่อ ป ป หันก่อ อักษรกู้ หันก่อ เนี่ย โอเคนะครับ อันกำสุดท้าย อันสองกำสุดท้าย อันวรรคตี้สี่ของอันบาทตี้ 1 เนี่ย ของพญาพรหมเปิ้นมีสองเสียงเต้าอั้นนะครับ สามัญ สามัญ จัตวาสามัญเต้านั้นนะครับ บ่เจื้อไปผ่อนะครับ โอเคนะครับ ต่อไป ปี้กับน้อง น้องมันอันเสียงตรีไหม กับมันเสียงจัตวา ปี้นี่มันเป๋นไม้เยาะ นี่ ไม้เยาะ ไม้เอกนะครับ ไม้เอกเสียงโทนะครับ ปี้ส่งน้อง ปี้น้อง หันก่อ ปี้น้องนะครับ ปี้น้องนะครับ หันก่อ ส่งน้อง หันก่อ อันนี้ปี้น้อง ฮ่วมต๊อง <laughs> แม้กระทั่งต๊องอยู่ตางหน้านี่ พวกเขาเอาฮ่วมเนี่ย ฮ่วมเนี่ยมันเป๋นไม้เอกเสียงโทนะครับ ปี้ ฮ่วมปี้ มาฮ่วมส่งต๊อง <laughs> ส่งต๊องเดียวกั๋น หันก่อ บ่แปงปัน ไอ้แปงปันนี่มัน ป ป นะครับ หันก่อ ป ป อักษรกู้นะครับ แปงปัน แปงปันน่ะเป๋นอักษรกู้นะครับ เขาหันแต่ได้ ได้มันเสียงโทพิเศษ หันก่อ อันแต่นี่เป๋นไม้เอกเสียงเอกนะครับ หันก่อ แต่ส่งได้ <laughs> หันก่อ โอเคนะ เอาละ หันยังครับ ได้ละ ได้หมดเลยมา <laughs> อันนี้คือลักษณะของก๋านเขียนค่าวของต้านพญาพรหม มันเป๋นอย่างนี้ครับ ครับ เฮาจะเล่ากั๋นต่อนะครับ ขออนุญาตจิบน้ำหน่อยนะครับ ครับ พญาพรหมก็จ่มต่อนะครับ แซ่มต่อ เล่าขี้เก่าขี้หลังไปพ่อง บางทีก็ม้วนไปเถิงอันนางจมพ่อง อะหยังพ่อง อะหยังก็ว่าไปเรื่อยนะ ก็ว่าไปเรื่อยนะ เหมือนคนอกหักเสียใจ๋นั่นนะ เออ โอเคนะ ใครมาเนี่ย ว่าต่อนะครับ คนอับผี <laughs> ตั๋วปะละโฮงนี่เปิ้นอ่านเป๋นตั๋วพะนะครับ หันก่อ คนอับผี บ่ดีจ๋าอ้าง ก็เก็บเอามาว่าพร้อม อันนี้ก็ปะละโฮงอ่านเป๋นตั๋วพอเฉยๆ นะ มันบ่ใจ้พร้อมนะครับ ว่าพร้อม บ่ต้องไปลั่นลิ้นนะครับ ใจ๋ทมิฬ หมิ่นสั้นกีดจ๊อม บ่กึ๊ดอ่วงอ้อมปงปัน ปี้กับน้อง ฮ่วมต๊องเดียวกั๋น บ่แปงปัน เขาหันแต่ได้ บ่ฮู้จักใผ ปี้ไก๋น้องใก้ ใจ๋อาธรรมเพศยักษ์ เต๋มน้องยิงจัง น้องจายล่างฮัก ป้อยตัดล่วงเข้าใจ๋ใน แสร้งจ่มฟ้อง ปูนปวดเจ็บใจ๋ เปตเปียงไม้ แม่แตนต่อเผิ้ง บ่มีอะสังจักบังกั้งเกิ้ง เหินบินบนเดียดเนื้อ กำโศกาหมิ่นหมื่นอันปันเจื้อ เหมือนขอนโคขว้างไหลนอง บัดเดี๋ยวนี้ ซ้ำเฮ้งเอาของ อันเขาทดลองหื้อน้องยามอั้น <laughs> โอเคนะครับ <laughs> ก็จ่มไปเรื่อยๆ นะครับ ยังบ่จบเตื้อ <laughs> ขอ มันได้เหมือนนะแกแล้วนะ บทตี้ 1 แล้วก็ใก้จะจบเหมือนกั๋นนะครับ ครับ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ